ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดำเนินการขับเคลื่อนนโยบาย ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ของกระทรวงศึกษาธิการ ที่มีนโยบายการปรับเวลาเรียน เพื่อลดระยะเวลาการเรียนภาควิชาการลง แต่ต้องไม่กระทบเนื้อหาหลัก ที่ผู้เรียนควรเรียนรู้ และครูปรับการเรียนการสอน การจัดกิจกรรม โดยเพิ่มเวลาและโอกาสให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ให้โรงเรียนเลิกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที และหลังเวลานั้นให้ผู้เรียนทำกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ ในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต สอง ได้ดำเนินการตามนโยบาย ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ โดยได้ขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติ
ใน สามสิบแปด โรงเรียนนำร่อง และปีนี้มีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการอีก ห้าสิบห้า โรงเรียน
รับนโยบายนะครับมาจาก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยท่านรัฐมนตรีนะครับได้กำหนดให้ สำนักงานเขตพื้นที่เนี่ย ร่วมกับโรงเรียนเนี่ยในการที่จะจัดกิจกรรมในการตามนโยบายของเรื่องการลดเวลาเรียนนะครับเพิ่มเวลา รู้นะครับ ซึ่งจากนโยบายต่างๆเนี่ย ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขตสองเนี่ย ก็ได้เข้าสู่โครงการเข้าร่วมโครงการเนี่ยจะกำหนดไว้เป็นสองอย่างด้วยกันนะครับก็คือในอย่างแรกนั่นก็คือเราจะต้องจัดการเรียนการสอนให้ครบ นะครับทั้งแปดกลุ่มสาระการเรียน โรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย เราก็คงจะต้องใช้ทางไกลผ่านดาวเทียมในการที่จะ จัดการเรียนการสอนให้ครบทั้งแปดกลุ่มสาระ ส่วนในโรงเรียนขนาดกลางและขนาดใหญ่นั้นทางไกลผ่านดาวเทียมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ใช้ ดี แอล ไอ ที นะครับเป็นตัวที่จะมาร่วมในการจัดการเรียนการสอนให้ครบ นะครับทั้งแปดกลุ่มสาระ ซึ่งในในช่วงนี้ก็จะจัดการเรียนการสอนในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของการเพิ่ม เพิ่มเวลารู้เนี่ย นะครับ ก็เราก็จะใช้ จัดในช่วง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงที่โรงเรียนเนี่ยมีความหลากหลายเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแต่ละโรงเรียนก็จะต้องมีแผนการจัดการเรียนการสอน นะครับในช่วงนี้ นะครับตามบริบทของโรงเรียนแต่ทุกโรงเรียนจะต้องจัดให้ครบทั้งหมด ห้ากลุ่มด้วยกัน ก็คือ ซี เอส นะครับแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรม ซี เอส ก็คือต้อง H Hand Heart Health และอีกกิจกรรมคือกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียน ที่จะต้องให้โรงเรียนเนี่ยจัดกิจกรรมให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้ใช้ภาคปฏิบัติจริงๆนะครับให้โรงเรียนนั้นได้มีความสุข ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็คือเพื่อที่จะให้นักเรียนมีความสุข ให้คุณครูมีความสุข ในการสอนและก็รวมไปถึงผู้ปกครองด้วยที่จะต้องมีความสุขด้วย Smart Trainer นะครับ โดยท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขต โดยหรือตัวผมเองเนี่ยได้ออกมาติดตามไปดูไปพูดคุยกับทางโรงเรียน ก็มาสรุปกันว่าตอนนี้นะครับตอนนี้ ทุกโรงเนี่ยมีมีความพร้อมแล้วก็ดำเนินการแล้วดำเนินการในการจัดการเรียนการสอนในภาคทั้งสองอย่างก็คือทั้งทั้งแปดสาระ และก็ ในส่วนของการเพิ่มความรู้ในช่วงภาคบ่าย ก็คิดว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ยั่งยืน โครงการที่จะทำให้ นักเรียน ซึ่งเป้าหมายสำคัญที่สุดจะเป็นคนมีคุณภาพ เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีทักษะ ในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ครับก็คิดคิดว่าโครงการนี้น่าจะเป็นโครงการที่ที่ได้รับการตอบสนอง โดยเฉพาะ การไปพูดคุยกับผู้ปกครอง พูดคุยกับครูนั้นทุกคนและคุณเด็กนักเรียนนั้นทุกคนต่างก็มีความสุขในการดำเนินการตามโครงการนี้
จากการขับเคลื่อนนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต สอง โรงเรียนในสังกัดได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนอย่างไร ไปติดตามชมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสนธนาชื่นอยู่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตะแบก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตสอง ในเรื่องของชมรมนาฏศิลป์ ถือว่าเป็นจุดแข็งของโรงเรียน เพราะว่าเรามีบุคลากร บุคลากรของเราจบวุฒิทางนี้โดยตรง แล้วก็มีความสามารถ ซึ่งเด็กๆทุกคนนะคะ เด็กๆทุกคนที่เข้าชมรมแต่ละชมรมเขาก็เลือกตามความถนัด มีความเลือกตามความถนัดตามความชอบของเขาอยู่แล้วนะคะ และพร้อมที่จะรับรู้และเรียนรู้ เพราะใจชอบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ก็จะไปได้เร็ว การเรียนรู้ก็จะไปได้เร็ว แล้วก็นาฏศิลป์ก็ถือว่าเป็น วัฒนธรรมไทยอีกวัฒนธรรมหนึ่งที่โรงเรียนจะต้องอนุรักษ์นะคะ
มาเล่าบอกว่าสนุกดี
ค่ะ
แล้วมีความรู้เขาว่าไงมีความรู้ความสนุก
บอก
ตื่นเต้นค่ะ
อยากมาเรียนไหม
นี่
อยาก อยากมาโรงเรียน
อยากมาเรียน
ถ้ามีกิจกรรมอย่างเงี้ยเด็กจะชอบอยากมาโรงเรียนไม่อยากขาดเรียน
ชอบ
สวัสดีครับ ผมนายปัญญามณีโชติผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านทุ่งกลมทองราชสามัคคี กิจกรรมที่สำคัญของการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นั้น แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือ การจัดการศึกษาตามหลักสูตรสถานศึกษา การเพิ่มเวลารู้ของโรงเรียนเรานั้นมุ่งเน้นในเรื่องเกี่ยวกับ ทักษะ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แบ่งออกเป็นหกหน่วย ซึ่งแบ่งออกเป็นฐานที่จะมีครูประจำฐาน ในการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียน ผลการดำเนินการในช่วงที่ผ่านมาเห็นว่านักเรียนเขามีความสุข ที่ได้เรียนรู้ได้ร่วมกิจกรรม ซึ่งได้ประเมินในขั้นต้นแล้วว่ากิจกรรมเพิ่มเวลารู้นี้เป็นประโยชน์ ที่จะช่วยเสริมทักษะชีวิตของนักเรียน และเพิ่มในเรื่องเกี่ยวกับสติปัญญาของผู้เรียนให้มีความรู้กว้างไกลเหมาะสมในการดำเนินชีวิต อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขแน่นอนครับ
วันนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับทำอาหารต่างชาติครับ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและแจกจ่ายความรู้ให้กับผู้อื่นครับ
และหนูรู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ อยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้บ่อยๆค่ะ
คือที่เขาที่เขาสอนที่เขาทำอะไรเนี่ยคือมันเป็นชีวิตประจำวันของเด็กด้วย แล้วฝึกให้เด็กเรียนรู้ทุกเรื่องไง
สวัสดีครับผมนายเจริญพงษ์คุ้มทองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบางนาคราชอุทิศนะครับโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้โดยโรงเรียนอนุบาลบางนาคราชอุทิศได้ดำเนินการดังต่อไปนี้เรา มุ่งไปที่ทางด้านเทคโนโลยีนะครับเราจะพัฒนาเทคโนโลยีให้เป็นเครื่องมือในการที่จะนักเรียนสามารถค้นคว้าหรือเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับโดยใช้ห้อง e-classroom และ แท็บเล็ตในการที่จะค้นคว้าหาข้อมูลนะครับ กิจกรรมของเราก็คือให้คุณครูประจำวิชาหรือ ตามสาระนั้นๆได้นำข้อมูลต่างๆไปฝากไว้ที่ คิว อาร์ Code แล้วใช้แท็บเล็ต นำไปสแกนที่ คิว อาร์ Code แล้วก็ศึกษาค้นคว้าข้อมูลตามความสนใจของนักเรียนเมื่อนักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าจนเป็นที่พอใจแล้วก็สามารถที่จะไปสแกน คิว อาร์ Code ต่อๆไปได้ คุณครูสามารถที่จะเช็คข้อมูลจาก หน้าจอของนักเรียนได้นะครับ เพื่อให้เขาพัฒนาในโอกาสต่อๆไปข้างหน้าเราคาดว่าในอนาคตข้างหน้านักเรียนจะสามารถใช้เทคโนโลยีโดยใช้สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนี้ เป็นเครื่องมือในการค้นคว้าหาความรู้ตนได้ตนเองในอนาคตโดยไม่มีข้อจำกัดอย่าง อย่างหลากหลายกิจกรรมหนึ่งที่โรงเรียนมุ่งมั่นที่จะทำตรงนี้ให้กับนักเรียน ให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็มีความสามารถที่จะ พัฒนาตนเองให้ถึงจุดเป้าหมายให้ที่โรงเรียนได้วางไว้อย่างแน่นอนครับ
เนี่ยทั้งบุตรชายแล้วก็บุตรสาวกลับไปก็คือจะไปบอกว่าเอออย่างลูกชายปสองจะบอกว่าแม่ครับแม่ครับวันนี้ชั่วโมงสุดท้ายนะครับคุณครูเขาให้ผมไปเล่นแท็บเล็ตแล้วในแท็บเล็ตเนี่ยคุณครูเขามี คิว อาร์ code นะครับ
ข้อดีอย่างของ คิว อาร์ Code Reading คือไปสแกนคลังข้อสอบ
และก็ยังได้ไปทบทวนข้อสอบที่บ้านอีกนะคะ ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นค่ะ
ผมนายสว่างสิงหคเชนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งวัวแดงเป็นโรงเรียน ขยายโอกาสทางการศึกษาก็เป็นที่ต้องการของของชุมชนก็คือ หลักสูตรพิเศษเราเรียกว่าหลักสูตรสองภาษาเป็นหลักสูตรที่เราทดลองมานานครับทำตั้งแต่ปี สองพันห้ ห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันสำหรับครูเราจ้างครูจากต่างประเทศเป็นเป็นคุณครูจากฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็เรามีโครงการเสริมก็คือรับอาสาสมัครจากทั่วโลกเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ก็คือเราใช้ อาสาสมัครจากทั่วโลกมาเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกภาษาอังกฤษสำหรับโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้จะทำให้นักเรียนของเรา คิดเป็นแสวงหาความรู้ ได้ด้วยตนเองใช้ทรัพยากรที่อยู่รอบตัวให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็จะเกิดในเรื่องของการพัฒนา ศักยภาพของนักเรียน ตามที่นักเรียนต้องการ
Uh, first, I would like to tell about teaching, uh, teacher exchange projects. Yes, I think it's a very useful project. Yes, because uh, the teachers in Vietnam or Thailand have chance to, to exchange uh, teaching experience each other. And from that, we can learn many, many uh, useful things about culture each other. And I like, I like this project very much, and I hope that our relationship will last forever. Yes. And about cooking activity, uh, I also like it. Uh, it's a very useful and interesting. It's the time for the teacher and student get close together. Yes. And from that, the teacher and student can try Vietnamese food or Thai food, and they can learn some new words. Yes. Chán cho mường Thái.
Hello, my name is Regina and I'm from Germany. Um, I'm very grateful to come here. I was welcomed very, very uh, nicely and I really like to stay at the school. Um, I witnessed the <laughs> cooking experience and the children really loved it and they learned a lot about uh, different cultures.
Xin chào tất cả các vị thầy quý cô, em tên là Bà Phan, em mười hai tuổi, em là học sinh của trường Ban Bổ Đèn, Thầy hiệu trưởng trường em là thầy Sawang Siang Cà Chên, cô giáo chủ nhiệm em là cô Achina Ỏn Num, cô giáo dạy tiếng Việt là cô Thẩm. ผมดีใจมากที่โรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมเพิ่มเวลารู้ ผมรู้สึกสนุกมาก เพราะว่าได้เรียนกับพี่พี่ๆน้องๆทุกคน โรงเรียนของผมมีอาสาสมัครมาเยอะๆ จะได้พูดได้หลายภาษา
ผม นายรักบุญประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลโพธิ์ทะเลรัฐบำรุงในเรื่องของโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตสองสิ่งที่ทางโรงเรียน ได้ดำเนินการมา แล้ว นะฮะ ก็คือ อยากจะยกตัวอย่างให้เห็นว่า จากโครงการตลาดนัดคุณหนู ของโรงเรียนอนุบาลโพธิ์ทะเล ซึ่งเราจัดในชั้นของสายชั้นอนุบาลเลย เราคิดว่าสิ่งที่จะให้ประสบการณ์ เราน่าจะ หากิจกรรมอะไร ต่างๆที่จะส่งเสริมทักษะให้กับนักเรียนในส่วนตรงนี้
เปิดโลกรับข่าวสาร เติมเต็มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพวกเราครอบครัวข่าวเด็กปีสี่มาอัปเดตข่าวสารสดๆ
ครอบครัวข่าวเด็กปีสี่
ร้อนๆ กับพวกเราทั้ง สาม คนอีกเช่นเคยกับปิ๊งปิ๊งค่ะ
ปั้นครับ โฟครับ วันนี้นะครับโฟจะพาเพื่อนไปดูตลาดนัดคุณหนูนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตลาดนัดนี้นะครับน่ารักมากๆเลยครับ ที่โรงเรียนอนุบาลโพทะเล รัฐบำรุง อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต สอง ได้จัดกิจกรรมตลาดนัดคุณหนู โดยให้เด็กนักเรียนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งและระดับชั้นอนุบาลสองได้รับบทบาทเป็นพ่อค้าแม่ค้าตัวน้อย โดยมีครูประจำชั้นเป็นพี่เลี้ยง ช่วยขายของและตรวจสอบการใช้เงิน ทอนเงิน เพื่อให้เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน ซึ่งตลาดนัดคุณหนูเป็นกิจกรรมในโครงการส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญานักเรียนปฐมวัย เพื่อส่งเสริมพัฒนาการให้นักเรียนสนใจเรียนรู้สิ่งรอบตัว มีความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่เกิดจากประสบการณ์เรียนรู้ ส่งเสริมพัฒนาให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ และยังเป็นการพัฒนาให้นักเรียนมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ส่วนบรรยากาศตลาดนัดคุณหนู ที่เด็กนักเรียนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งและอนุบาลสองซึ่งรับบทบาทเป็นพ่อค้าแม่ค้าตัวน้อย ก็เป็นไปด้วยความครื้นเครงครับ เพราะเด็กๆ ได้สนุกสนานกับการขายของ โดยมีคณะครูและพี่ๆนักเรียนมาร่วมเป็นลูกค้า ซึ่งเป็นการจำลองตลาดนัดเล็กๆ ให้ใกล้เคียงกับประสบการณ์จริงในชีวิตประจำวัน มีการขายชานมไข่มุก น้ำแข็งใส วุ้นแฟนซี ลูกชิ้นปิ้ง ขนมปังปิ้ง ทาแยมหน้าต่างๆ รวมถึงเสื้อผ้าสินค้า gift shop เป็นต้นครับ ซึ่งในการขายนี้เด็กๆ ก็จะได้เรียนรู้การบริการ การชั่ง ตวง วัด ของสินค้าและอาหารที่จะนำไปขาย รู้จักการซื้อขายแลกเปลี่ยน การใช้เงินธนบัตรและเหรียญชนิดต่างๆ เด็กๆ มีความรู้สึกภาคภูมิใจกับการค้าขายครับ
และนี่ก็เป็นตัวอย่างจาก ห้า โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต สอง ที่ได้ดำเนินกิจกรรมตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ทั้งนี้ก็เพื่อต้องการให้เด็กๆ ได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ผู้บริหารและครูมีความสุข ผู้ปกครองก็มีความสุข ไปกับการเรียนรู้ที่จะส่งเสริมให้เด็กๆ มีการศึกษาอย่างมีคุณภาพต่อไปในอนาคต